จากกรณีที่นายทองลาอายุ 62 ปี ร้องเรียนพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ว่านายมงคลอายุ 38 ปีลูกชาย ถูกตำรวจสภ.บ้านค่ายจังหวัดระยองยัดยาบ้า 100 เม็ดหลังโทรมาขอเงินประกันตัวจำนวน 80,000 บาท จึงเชื่อว่าถูกยัดยาเสพติด เพราะลูกชายไม่เคยมีประวัติยาเสพติดมาก่อน เมื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง นายมงคลรับสารภาพว่ากุเรื่องขึ้นมาเพราะต้องการเงินไปลงทุนรับเหมาก่อสร้าง จึงสร้างเรื่องหลอกพ่อ ล่าสุดพลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์ผู้บังคับการภูธรจังหวัดระยองกล่าวว่าได้สอบสวนนายมงคลผู้ต้องหาด้วยตนเองอีกครั้ง เกี่ยวกับกรณีกุเรื่องหลอกพ่อตัวเองว่าถูกตำรวจสภ.บ้านค่ายยัดยาบ้าจนถูกดำเนินคดี โดยนายมงคลได้ให้การว่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป เพราะไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ และเงินที่พ่อโอนมาจำนวน 80,000 บาท ตนได้นำไปลงทุนซื้อวัสดุก่อสร้างเพื่อนำไปทำงานที่รับเหมาไว้ทั้งหมดแล้ว ด้านพลตำรวจเอกวรากล่าวว่าสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างมาก กับการที่มีการนำเรื่องราวที่ไม่เป็นจริงไปลงบนโลกโซเชียล จึงจำเป็นต้องปกป้องภาพลักษณ์ของตำรวจ และจะมีการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด เบื้องต้นดำเนินคดีไป 2 ข้อหา 1. แจ้งความเท็จ 2. สร้างความเสื่อมเสียให้กับพนักงานตำรวจ และจากการตรวจสอบไม่พบว่าเสพยาเสพติด ทั้งนี้ทางครอบครัวยังไม่มีใครมาติดต่อขอประกันตัวผู้ต้องหาแต่อย่างใด ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องศาลต่อไป